พีรดนย์คนเทาๆมากับคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่งที่เป็นเทรนด์อยู่ตอนนี้นะครับ ก็ ขอเป็นอักษรย่อแล้วกันตนตนพูดถึงตนซะหน่อย ไม่รู้จะย่อทำไม เดี๋ยวกูก็ติดแฮชแท็ก นะ แต่ย่อไว้ก่อน เขาย่อกันก็ย่อ เออ กรณีที่จะไปว่ายน้ำข้ามแม่น้ำนะ อืม แล้วก็ต้องไป ทดสอบสมรรถภาพทางเพศ แฮ่ ไม่ใช่ ทดสอบสมรรถภาพร่างกายใน มหาลัย วิทยาลัย มหาวิทยาลัยที่หนึ่งอ่าประมาณนั้นนะ แล้วก็มีประเด็นว่า อุปกรณ์นั้นนะมันแพง นักศึกษาเนี่ยเสียเงินเข้าไปเรียนหรือว่าใดๆก็ตามเนี่ยยังไม่ได้ใช้เลย แต่ทำไม คุณตนเนี่ยเขาได้ใช้ใช่ไหมเป็นประเด็นแบบนี้ผมก็ อันนี้ย้ำก่อนว่าเป็นแนวคิดความคิดของผมนะครับ คนเดียว เอ็มพีรดนย์คนเดียวนะครับ เอ็มพีรดนย์คนเทาๆคนเดียว ก็การที่คุณตนเขาไปทำการกุศลอะไรแบบเนี้ย มันก็ถือถือว่าเป็นเรื่องดีแหละ ดีกว่าไม่ทำใช่ไหมเออ มันก็ได้ช่วยเหลือได้เป็นกระแส ให้คนมาแบบเอ่อ ช่วยเหลือผู้คนที่เดือดร้อนอ่ะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดี แต่ว่า ถ้าเกิดว่ามันไปช่วยเหลือแล้วมันต้องไปเดือดร้อนคนอื่นอย่างเงี้ย มันก็ อันนี้มุมมองผมนะ มันก็จะทำให้ เอ่อเกิดความเดือดร้อนแบบที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยเห็นไหมต้องมี คนมาทำข้าวไว้เตรียมรอทีมงาน มีกู้ภัย มีใดๆก็ตามที่ต้องไป support ในการเตรียมพร้อมที่เกิดขึ้นเห็นเป็นเป็นประเด็นไหมเห็นเป็นประเด็นไหมเออนักศึกษาไม่ได้ใช้แต่ เอ่อ คนที่มีสิทธิพิเศษได้ใช้และไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยเออแล้วก็ทางมหาลัยเองก็ให้เหตุผลว่า เออตอนแรกจะต้องจ่ายเงินตอนนั้นตอนนี้ตอนนู้นเหตุผลใดๆก็ตาม เออถ้าเราเป็นนักศึกษาเองเราก็น้อยใจเนาะทำไมกูเรียนอยู่ที่นี่ กูก็เรียนสาขานี้ทำไมกูไม่ได้ใช้วะ เออทำไมเมืองไทยเป็นอย่างนี้ ผมว่าหลายๆคนก็ชินเนาะ แล้วก็ร้องเรียนกันจนชินเหมือนกันว่าสิทธิที่ควรจะได้ใช้ทั่วๆกันทุกคนควรได้ใช้เหมือนกันแต่กลับไม่ได้ใช้เพราะมีเหตุผลต่างๆนานาอ้างอิง อย่างนั้นไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้เพราะอย่างนั้นเพราะงี้เพราะมันแพงเพราะเดี๋ยวมันจะพังเดี๋ยวมันนู่นนั่นนี่แต่พอถึงคนที่มีสิทธิพิเศษปุ๊บ ได้ใช้หน้าตาเฉย แล้วพวกเราที่ไม่มีสิทธิพิเศษก็งง เป็นไก่ตาแตก ใช่ไหมครับทุกคนเป็นหลายคนเคยผ่านมาแหละตอนเรียนตอนทำงานตอนอะไรใดก็ตาม ทำไมกูทำอะไรไม่ได้วะผิดหมดเลย ไม่มีสิทธิ์หมดเลยแต่บางคนมาไม่ต้องอะไรเลยมีสิทธิ์หมดเลย เออเป็นผมผมก็น้อยใจครับเนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้จริงๆนะ ก็เสมอภาคกันอะทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันจะจัดคิวว่าใครจะใช้ให้มันเป็นระดับไม่ต้องมาแทรกคิวกันหรือว่าถ้าเป็นการกุศลจริงๆแล้วเออแบบขอคิวพิเศษเพื่อ เอ่อสิ่งนี้ให้ทุกคนเนี่ยที่เสียสละคิวได้ทำบุญร่วมกันในจุดนี้อ่ะก็ถือว่าโอเคนะใช่ไหมและขอฝากถึงคุณตนอด้วยครับก็ สนับสนุนครับการที่ช่วยการกุศลทำให้สิ่งดีๆมันเกิดขึ้นแต่ว่าก็ต้องดู รอบๆด้วยถ้าเป็นผมผมจะ ทำอะไรง่ายๆครับไม่ต้องไปเดือดร้อนใครแล้วก็ เอ่อเราเจตนาดีเพื่อสังคมอันนั้นถูกต้องแต่ว่าถ้าเกิดไปสร้างความเดือดร้อนให้คนทุกกายทุกใจเพิ่ม ผมว่าลองลดสโคปดูน่าจะดีนะครับส่วนคนที่น้อยใจทั้งหลายผมเข้าใจดีนะก็ขอให้ประเทศเราประเทศเราแบบเนี้ย มันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเร็วๆแล้วกันนะครับอันนี้ย้ำก่อนว่าเป็นความคิดของผมคนเดียวเอ็มพีรดนย์คนเทาๆคนเดียวนะครับใครคิดต่างก็ไม่เป็นไรต่างคนต่างความคิดแต่ไม่ดราม่าเนาะ เสนอความคิดกันได้เต็มที่ครับผม